สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนฝนตกครับผม เย็นๆ วันนี้มีเมนูเราเมื่อคืนมาฝนตกเหมือนกันครับ ไปจับอึ่งมาได้ จะเป็นอึ่งยางครับผม อึ่งยางผมไล่เดี๋ยวยังขาดเองเนาะ อาจจะบ่ได้ยินครับเสียงฝนครับผม แต่กำลังฝนมาครับ มาจากหลังบ้านครับ มาหาหน้าบ้านเนาะ ก็เลยบ่เปียกครับ ตรงนี้มันมีหน้าบ้านครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับ รีวิวบ้านเบิ่งนะครับ ทำให้ไปซี่แซด FC แซดเพิ่นบอกว่าขอรีวิวบ้านเจ้าให้เบิ่งแหน่ ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็ข้างหลังก็จะเป็นบ้านเย็บผ้า หลังแม่บ้านเย็บผ้าก็เป็นห้องนอนครับ ห้องนอนก็ประมาณ 4 เมตรคูณ 4 เมตร 50 ครับ ก็คือแบบเก็บตัวบ้านแทบสิเบิดเลยครับ แล้วก็มีทางเดิน ไปละ ไปส่วนกลางครับ ตรงกลางลงไปก็เป็นห้องน้ำครับ ข้างหลังยังบ่ได้เฮ็ดครัวครับผม ยังไม่ได้ทำครัวครับ ยังไม่มีอะไรเลย ข้างหน้าจอดรถก็อาศัยที่เขาจอด กระบะก็จะอาศัยที่เขาจอด แล้วก็มอไซค์ก็จอดในที่ตัวเอง ก็ยังไม่มีอะไรทำครับ คือกันสาดหน้าบ้านก็ยังไม่ได้ทำครับ ฝนตกมาก็เปียก ก็ต้องทาสีทุกปีครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ รีวิวให้ FC แซดดู วันนี้ฝนกำลังมาครับ แต่ไม่ตกข้างหน้าครับ ตกปรอยๆ ก็เหลือมีปัญหานิดนึงก็คือแก้วงจรปิดหน้าบ้านนิดนึงครับ แต่ลงไปไม่ได้แล้ว ไม่ทันแล้ว เพิ่งจะเลิกงานมา เลิกงานมาตอนบ่ายกว่าครับ เหนื่อยเพลีย มันร้อนจัดครับวันนี้ ทำงานคนเดียวด้วย แล้วก็ลากสายลากเมนอะไรอยู่ข้างๆ บ้านนี่ครับผม เป็นบริษัทโรงงานฟาร์มไก่ครับ ข้างๆ บ้านเขาพาไปทำย้ายเมนย้ายหลังคาให้ ฝนตกแล้วก็มันรั่ว มันลมพัดมันหลังคาปลิว ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ลมแรงในข้ามหัวครับ ก็ครับรีวิวบ้านก็แค่นี้ครับต้องรีวิววันธรรมดาปกติตอนนี้ก็ ประมาณนี้ ตอนนี้ย่างพริกไว้ <laughs> ไม่ <coughs> ต้มอึ่งครับ ยกมาไว้ข้างบ้านแล้วฝนตกเนาะเหลือแต่ในเตาแล้วครับผมในกรณีหม้อแม่นางครับหม้อแม่นางสำหรับเก็บชามที่เหลือครับ เดี๋ยวเราต้มให้มันเปื่อยก่อนเมื่อคืนไปส่องกบส่องเขียดมาครับเห็นกบอยู่ครับเอาบ่ได้มันเปรียวเพราะว่าฝนมันตกบ่ตกแห้งขึ้นมานี่เนาะ ฝนไม่ตกหนักเท่าวันนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านครับ มีหน้าต่างเล็กออกมาหลังบ้านที่ตากผ้าครับผมก็ยื่นออกไปเป็น จะทำครัวก็ยื่นออกไปได้ประมาณ2.50 เมตรครับผมแล้วก็ยาวเท่าตัวบ้านครับ ก็จะเห็นวิวด้านข้างแต่ฝนจะมาทางนี้หน่อยนิดนึง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำติดกันเนี่ยข้างครัว พื้นที่ทำบ้านจำกัดครับผม ก็ต้องทำได้แค่นี้ครับ แล้วก็เราตั้งเตาถังขยะก็อยู่ตรงนี้เครื่องซักผ้า ตู้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือเสื้อผ้าเก็บเนี้ย เครื่องครัว กาน้ำร้อนเตาแก๊ส2 ใบตั้งเนี้ยเครื่องปรุงยาแล้วก็เครื่องหุงข้าวตรงนี้แล้วก็เก็บ ถ้วยเก็บ จานชามกระมัง ก็ถ้วยชามอยู่ข้างล่างครับก็จะประมาณนี้ครับผมบ้าน น้ำรั่วกลางบ้าน รีวิวตากผ้าฝนตกก็ตากผ้าตรงกลางบ้านตรงกลางบ้านนี้อีกฝั่งโน้นเป็นบ้านแม่ยายก็อยู่ติดกันก็เลยเปิดโล่งให้หากันก็คือจะได้พื้นที่ใช้สอยเยอะ ก็ห้องนอนก็อยู่ประมาณนี้พวงย้ายจากโน่นมานี่แล้วก็ในบ้านก็จะมี บอกไว้ก่อนเลย1 ตัว หนึ่งตัวหนึ่งและนอกบ้านมี3 ตัวครับจะเพิ่มอีกสัก2 ตัวอยู่ก็ดูก่อนว่าจะได้ไหม ดูเวลาก่อนครับเพราะว่าเราใช้เน็ตอยู่ตลอดอยู่แล้ว ฮัลโหล เก็บผ้าเก็บผ้าจ้ะ มาเก็บผ้าเร็วตรงนี้เดี๋ยวฝนมันสาดลูก ของนอนก็เป็นแค่นี้นะครับผมตอนนี้ก็บ่ได้นอนบ่ได้อยู่ใช่ ก็ให้แม่บ้านครับลูกสาวคนเล็กนอนเนาะลูกสาวคนโตก็นอนกับยายอยู่ห้องอีกห้องนึงครับผมก็นอนข้างนอก ก็ที่ประมาณนี้ครับผมก็นอนนะครับ มีที่นอนมีมุ้งครอบมุ้งปูครับ แล้วก็ที่บ้านเนาะรีวิวให้เบิ่งครับผม รถก็จะจอดตากฝนอย่างนี้ครับวันนี้น้ำคงจะขึ้นเยอะเหมือนกันก็ ปล่อยครับวันนี้ไปทำงานมาบันไดก็ยังไม่ได้ลงจากรถเลยก็อยู่นี่ ครับผม EP นี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม ก็เสียงฝนดังมากเลย แล้วก็ทำกับข้าวอยู่เนาะ ไอ้ FCZ อยากให้รีวิวให้ดูก็ประมาณนี้ครับผม ก็อยู่แบบบ้านๆ ครับผม คนอีสานมาทำงานได้หาได้ขนาดนี้ มาด้วยลบศูนย์ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เลี้ยงลูกให้โตแล้วก็อยู่ครอบครัวมีความสุขแค่นี้ก็โอเคครับผม ก็ที่ทำช่อง YouTube มาก็เพื่อจะเก็บบันทึกเรื่องราวต่างๆ ของชีวิตตัวเองไว้ให้ลูกหลานดู เวลาที่เราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วแค่นั้นครับผม ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม เจอกัน EP ต่อไปครับผม ขอบคุณครับที่มาชมมาติดตาม ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ